สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการยุทธการทำกินนะครับ วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดเรือบิน ซึ่งที่นี่นะครับผมมีร้านหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจมากนั่นคือร้านเอ่อดอกไม้ประดิษฐ์นะครับผมชื่อร้านว่าปิยากรดอกไม้แห้งเกรด เอ นะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านเอ่อหรือผู้ดูแลร้านนี้กันนะครับผมชื่อคุณอโนชาจันดาหอม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เราเป็นผู้ดูแลร้านนี้
ใช่ครับ
เป็นเจ้าของป่ะ
ก็กึ่ง ๆ ครับ
กึ่งๆใช่ไหม
ครับ
จริงๆเจ้าของจริงๆนี่คือ
เจ้าของจริงเป็นพี่สาวผมครับ
เป็นพี่สาวเลย
ครับ
อืม
เขาให้มาดูแลให้ก่อน แต่อนาคตก็ยกให้ผม
<laughs> ซึ่งอาจจะในอนาคตอีกไม่ไกล
ครับ
ทำไมเราถึงสนใจที่จะเปิดร้านดอกไม้ประดิษฐ์
พี่สาวผมนี่ ก็ เขาดูมาหลายที่ครับ ในตลาดแถวนี้
อืม
หลายที่แล้ว ไม่มีร้านดอกไม้เลย
อืม
ก็เลยสนใจที่จะเปิด แล้วใจเขาชอบด้วย
ชอบ
ใจรัก
คือชอบในเกี่ยวกับดอกไม้อะไรเงี้ย
ครับ
เออทำไมเราเราเราเคยเปิดที่อื่นมาก่อนปะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยมาเปิดที่นี่ที่แรก
ที่แรก
ก็เลือกทำดอกไม้ประดิษฐ์เลย
ครับ
ทำไมร้านชื่อปิยากรอ่ะ
ก็
มีที่
พี่สาวไปดู ไปดูพระ
ดูพระมา
ดูพระ เขาบอกว่า ถ้าเอาชื่อตัวเองตั้ง
อืม
แล้วมันเจ๊ง อย่างงี้ หรือว่าล้มเลิก
อ่า
ก็เหมือนเรา ตัวเราก็
อ่า
ตัวเราก็ต้อง ต้องพังเหมือนกัน
พังเหมือนกัน
ครับ เอาชื่อ
เปียก
เอาชื่อมาตั้งไม่ดี
เออ
ก็เลยเอาชื่อดอกไม้ ชื่อปิยากรมา
ซึ่งเป็นชื่อที่ทางพระตั้งให้
ครับ
ครับก็เปิดมานานยังครับที่นี่
ประมาณ ห้า เดือนครับ
ห้าเดือน
ครับ
ที่นี่ให้บริการจัดดอกไม้ในรูปแบบไหนบ้าง
รับปริญญาก็จัด หรือว่าช่องาน
จัด
Wedding ก็จัดครับ
งาน wedding ก็จัด
ครับ
คือแทบจะทุกงานเลยที่มีดอกไม้จัดหมด
ครับ
ครับผม แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ในในในตอนเนี้ย ปัจจุบันเนี้ยส่วนใหญ่เป็นอยู่ในกลุ่มไหน ที่มาซื้อที่มาสั่งทำ
อยู่ในกลุ่ม รุ่น ๆ อายุ สามสิบสี่สิบ อะครับ
อืม
แบบ
ซึ่ง อืม
เอาไปใส่บ้านส่วนมาก
อ่า ส่วนมาก
ครับ เป็นแจกันใส่บ้าน
รับปริญญานี่เยอะไหมที่บอก
ก็บ่อยเหมือนกันครับ
บ่อยมาก
ครับ
อืม ที่นี่ถ้าเรื่องของราคาเนี่ย ถ้าเทียบกับที่อื่นนี่ก็พอๆกันหรือว่ายังไง
ครับ พอ ๆ กัน แต่เรา เราเน้นอาศัยขายได้เยอะ
อืม
ขายได้มาก เราไม่เน้นว่าขายได้กำไรเยอะ
อืม
เอาลูกค้าไว้ก่อนครับ
เอาลูกค้าไว้ก่อนตอนนี้มีโปรโมชั่นไหม
ครับ ก็คือมาเข้า
อ่า
มาเข้านี่ ที่นี่เข้าช่อก็ทำให้ฟรี
อ่า อ๋อ
แค่คิดค่าอุปกรณ์ตามท้องตลาดทั่วไป
อ่า ค่าอุปกรณ์
ไม่คิดค่าฝีมือ
อ่า
เลือกดอกไม้ได้
อืม ดอกไม้นี่เราไปหามาจากไหนอะดอกไม้สวยๆที่เห็นด้านหลังเนี่ย ดูแล้วสีสันค่อนข้างสวยงาม
ไปซื้อจากจตุจักรอะครับ
จตุจักรเลือกเราเลือกเองเลยปะ
เลือกเองด้วย แล้วก็พี่สาวก็เลือกมั่ง ผมก็เลือกมั่ง
อืม ลงทุนสูงไหมทำร้านเนี่ย ลงทุนสูง การลงทุน
ก็ เอาเรื่องเหมือนกันครับ
เอาเรื่องเหมือนกัน <laughs> เมื่อกี้บอกว่าเปิดมากี่เดือนแล้วนะ
ห้า เดือน
ห้าเดือนแล้วเป็นไงบ้าง ลูกค้าก็เรื่อยๆ หรือว่า
เรื่อย ๆ ครับ
ถือว่าขายดี
ก็ยังไม่ค่อยเท่าไรครับ
อืม
แต่ว่าก็มีมาเรื่อย ๆ
อืม การตกแต่งร้านเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ย สไตล์เนี่ยสไตล์วินเทจหรือเปล่า มีชื่อไหม <laughs> หรือว่า
ไม่มีครับ
ไม่มี
ก็ดู ดูกันจากในเน็ต
อ่า
แล้วก็ปรึกษากัน
เออ
สอง คนพี่น้อง
อ่า เรา
เอาสีไหน เอาอะไรยังไง
เอา คือปรึกษากันสองคนเลย
ครับ
เออ ก็ทำกันเองด้วยหรือเปล่า หรือว่ามีคนช่วยด้วย
ทำเองครับ ผมทำคนเดียว
ทำคนเดียว
<chuckles>
คือทำอะไรบ้างอ่ะเราเราทำอะไรบ้าง
อ้อ แต่ระแนงข้างบนนี่จ้างช่างมาครับ
อ๋อ
ก็
เดิมๆนี่คือมันมันมีอะไรบ้าง ก็เป็นห้องโล่ง
เป็นห้อง เป็นสังกะสีอย่างข้างหน้าเนี่ยครับ
ๆอ่า
เป็นสีรวมกันเลย รวม รวมแบบหลาย ๆสี
อ่า
เพราะว่าเอาของเก่ามาทำ
อืม เราเปิดร้านดอกไม้เนี่ย มีมีที่มาไหมมีแบบว่าเราไปเคยไปซื้อร้านนี้แล้วเราเฮ้ยเราชอบเราอยากจะทำบ้างอะไรเงี้ยมีต้นแบบไหม
ไม่มีนะครับ ผมก็เวลา
มันมีแรงบันดาลใจไหมที่อยากจะทำร้านดอกไม้
ตัวผมเองอะผมไม่มีหรอกครับ แต่ว่าพี่สาวเขาให้มาอยู่ให้
เออ
มาอยู่ให้ ตอนนี้อยู่ไปอยู่มา เออ งานมันก็สบายดี แล้วแบบมันก็
<chuckles>
ผมแบบชอบประดิษฐ์ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็
เออ
เข้าทางหน่อย
เออเข้าทาง
ครับ
ก็ปกติชอบเรื่องของดอกไม้อยู่แล้วปะหรือว่าก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่จะมาทำร้านเนี่ย
ไม่ใช่ครับ ผมชอบทำสวน
ทำสวนอ๋อทำสวนมาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ทำงานที่ไหนมาหรือว่าอยู่อยู่บ้านอยู่อะไร
อยู่ที่บ้านครับ ทำสวนกับพ่อกับแม่
เออเป็นสวนอะไรฮะ
ปลูกมะม่วง ปลูกกล้วย ปลูกมะนาว ครับ ประมาณนี้
เออ
แล้วก็ผสม ผสมปลูกไป
อยู่ทางจังหวัดไหน
อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์แล้วตอนเนี้ยเราเรามาทำที่นี่แล้วใครดูแลทางนู้นนะ
พ่อกับแม่ แล้วก็พี่ชายครับ
อืมดูแลแล้วเขารู้ไหมว่าเรามามาเปิดที่เนี่ยมาเปิดทำดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ย
รู้ครับ
แล้วเขามีความคิดเห็นยังไง
เขาก็
เขามาเห็นร้านยัง
มาเห็นแล้วครับ
ไม่เห็นแล้ว
แม่ แม่มาเห็นแล้ว มาเห็นตั้งแต่ตอนเอาของมาลงเลย
อืมอืมเขาก็เป็นไงก็ยินดีด้วยหรือว่าสนับสนุน
ก็สนับสนุน
เออมีเขาแนะนำอะไรเราไหมเรื่องของการทำร้านเนี่ยให้
ก็ไม่ได้แนะนำครับ
แบบว่าแบบเฮ้ยกลัวจะขาดทุนไหมหรือว่าเรื่องของอะไรที่เขาแบบเตือนเราอะมีไหม
ก็มี มีแค่ว่า ขยัน ขยันพูดหน่อย
อ๋อ <laughs> ก็คือขยันพูดหน่อย
ครับ
เออปกติ
ไม่ใช่ลูกค้ามาก็เงียบใส่
เงียบ <laughs> ปกติไม่ค่อยพูดใช่ไหม
<chuckles> ครับ ไม่ค่อยพูด
อืม ทีนี้เรามาดูดูแลร้านคนเดียวเนี่ยเราปกติไม่เคยดูแลอะไรเลยหมายหมายถึงว่าทำร้านอะไรเลยโดยส่วนตัวก็คือดูแลสวนอย่างเดียวใช่ไหม
ก็อยู่ที่บ้านก็มีขายผักขายปลา ขายไก่อยู่ในตลาดที่บ้านครับ
อ๋อ อืมอืมอ๋อเป็นพ่อค้ามาก่อน
ครับ แต่สวนอยู่อีกที่หนึ่ง
อ๋อ มาทำร้านอย่างนี้ส่วนใหญ่จะอยู่คนเดียว
ครับ
เออเพราะว่าพี่ก็ไปไปมามาบ้างซึ่งเขามีงานประจำอยู่
มีอยู่แล้วครับ
อืมเราอยู่เขาปล่อยให้เราอยู่คนเดียวเนี่ยเราเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรไหมอยู่ร้าน
โอ้โฮ ตอนแรก เวลามีคนมาเข้าช่อดอกไม้นี่ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
มีคนมาสั่งเนี่ย โอ้โฮ
<laughs> อ่า
โทรหาโทรตามอยู่นั่น แหละ
เออเออ
โทรตามเขาให้เขามาเข้า
เออจำได้ไหมว่าเป็นเป็นเรื่องอะไรยกยกมาสักตัวอย่างที่ปัญหาที่เคยเจอ
ลูกค้าเขามาสั่งเข้าช่อรับปริญญานะครับ
อืม
เลือกสี สีเขียวกับสีขาวดอกกุหลาบ
อืมสีเขียวสีขาวแล้วยังไงครับปัญหาคือ
ผมเข้าไม่เป็น
<laughs> พูดตรงๆเลยเข้าไม่เป็น
<chuckles> ครับ
เออแล้วแล้วเราแก้ปัญหาไงตอนนั้น
ก็ถามเขาว่า ริ พี่รีบไหม ถ้าไม่รีบวันนู้นวันนี้นัดมาเอา
อ่า
ครับ
อ่า
ถ้ารีบก็
ซื้อเวลาไปก่อนอ่า
ครับ
แล้วยังไงให้พี่มาทำให้พี่มาสอน
ก็ดูสังเกตเขาเอา เวลาเขาทำเราก็ดู
อืมอ๋อคือพี่ทำเป็นอยู่แล้ว
ทำเป็นอยู่แล้วครับ
เขาสอนเราวะ
เขาไม่ได้ส
ช่อนี้จัดอะไรยังไง
ไม่ได้สอนครับ
ไม่ได้สอนตอนนี้เราทำเป็นยังเริ่มทำได้ยัง
ทำได้แล้วครับ
ทำได้แล้วพี่พี่เขาสอนหรือว่าเราดูเอาดูจำเอา
ดูครับ ดูแล้วก็จำ
อืม
จำแล้วก็เราแบบ เราต้องจินตนาการแบบ แบบว่า ถ้าคนอื่นจัดอย่างเงี้ย เราไปเห็นเราจะชอบไหม
อ่า อืม
ถ้าเราเห็นแล้วเราไม่ชอบ เราก็ต้องทำให้เราชอบ
เออ
แล้วลองดู
อ๋อคือให้เรามองมองในมุมที่แบบว่าสมมติเราจะไปซื้อเขาอย่างเงี้ย
มุม ครับ ใช่
เออเราเขาจะชอบไหม
ครับ
อ๋อแล้วปรากฏว่าเราทำออกมาปุ๊บทำจัดดอกไม้เนี่ยแล้วยื่นให้ลูกค้าเนี่ยผลตอบรับเป็นไง
ลูกค้าก็ชอบครับ
ชอบ
ไม่ ไม่เกี่ยง ไม่ปฏิเสธ ไม่อะไร
อืมชอบเลย
ชอบ
อืม
ตอนแรกให้พี่สาวดูก่อน พี่สาวบอก
<chuckles>
"เฮ้ย ทำสวย"
อ่าทำสวย
ครับ
อืม
แต่ทำทีแรก ทำครั้งแรกเลยอะ
อืม
จัดเป็นแจกันอันน้อยๆ
อืม
อันประมาณขนาดนี้แหละครับ
อืม
จัด ๆ ๆ เอาใส่ ๆ ๆ ให้พี่สาวดู พี่สาวหัวเราะ
<chuckles> ตอนแรกอะนะหัวเราะเลยอ่า
<chuckles> ครับ ครั้งแรกเลย <chuckles> พี่สาวก็บอก
ซึ่ง
"อะ เอาให้เล่นเลยอันหนึ่ง" <chuckles>
<laughs> ก็ออกมาหัวเราะเลย
ครับ
เออใช้เวลาอยู่นานไหมในการที่เราจะฝึกทำช่อเนี่ย
ก็พักใหญ่เหมือนกันครับ
พักใหญ่เหมือนกันย้อนไปนิดนึงก่อนที่เราจะมาเปิดร้านเนี่ยเห็นบอกว่ามีการสำรวจตลาดด้วยมีการดูในละแวกนี้ว่ามีร้านดอกไม้อะไรไหมแถวนี้คู่แข่งมีไหม
ถ้าเป็นร้านดอกไม้ มีอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ แต่ของเขาเป็นซุ้ม ทำเป็นซุ้ม
อ่า
ทำเป็นอะไร งานอะไรแต่ลักษณะร้านอย่างงี้ไม่มีครับ
อืม ไม่มี
แถวนี้ไม่มี
ซึ่งเราเราก็ตระเวนแล้ว
ครับ
ทำไมเราถึงมาเลือกแหล่งแถวนี้หรือว่าเราอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ครับ เพราะผมอยู่ซอยขจรวิทย์
อ๋อขจรวิทย์
พี่สาวเขาทำงานเซเว่นน่ะครับ เขาก็ไปได้หลายร้าน เป็น เอฟ ซี
อืม
ก็ไปหลาย ๆ ร้าน เขาก็มาเห็นตลาดเนี้ยกำลังสร้างใหม่
อืมอืม
ก็เลย อืม ตลาดมันน่าจะสวย
อืมทำเลดี
ทำเลมันดี ก็เลยมาเปิด
อืมก็เปิดแล้วห้าเดือน
ครับ
ครับผมส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาเนี่ยจะเป็นจัดมาซื้อหรือว่ามาจัดเพื่อไปงานอะไรส่วนใหญ่เลยลูกค้าที่มา
ส่วนใหญ่ จะซื้อไปรับปริญญากับจัดแต่งบ้านนะครับ
อืม แต่งบ้านนี่คือเป็นไงฮะเป็น
เป็นแจ
เป็นแจกันใหญ่ๆ
แจกัน
อ่า
แจกันใหญ่ๆ แล้วก็เล็กๆก็มี
เล็กๆก็มี
บางคนก็ชอบเล็กๆอันแค่นิดเดียวบอก
อ่า อืม
อันละยี่สิบห้าบาท ชอบอย่างนั้น บางคนก็ชอบ
อ๋อ อืมราคาที่นี่เริ่มต้นเท่าไหร่ที่สามารถซื้อได้จากที่นี่
ยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาทก็ซื้อได้ละ
ครับ
ได้อะไรบ้างยี่สิบห้าบาทได้แจกันได้
แจกันกับดอกไม้ครับ
อืมแพงสุดเลยมีไหมอลังการเลยอะที่เคยทำมา
แพงสุดอลังการก็ สี่ร้อยเก้าสิบครับ
สี่ร้อยเก้าสิบแพงสุดแล้ว
ครับ
ซึ่งมันเป็นอะไรมันคือ
คือแจกัน
ใหญ่
ครับ มันจะสูง สูงแล้วก็ใหญ่
ๆอ่า อ่า
ใหญ่กว่าเพื่อน
อืมคิดว่าในอนาคตร้านเนี้ยจะมีการพัฒนาไงเราจะต่อเติมไหมหรือว่าตอนนี้ยังไม่มี
ก็ คิดจะต่อเติมนะครับ คิดว่าจะเอาห้องอีกห้องหนึ่งไว้
อืม
ขายแจกัน ไว้
ขายแจกันอย่างเดียว
เก็บแจกันอย่างเดียว
ไหนๆก็มาถึงร้านแล้วเห็นว่าจัดดอกไม้รับปริญญาได้
ครับ
วันนี้อยากให้โชว์ฝีมือสักหน่อย
ได้ครับ
ได้ไหมเคยมีตอนตอนทำอยู่แล้วแบบลูกค้าแบบยืนดูอะไรอย่างนี้ไหมมีปะยืนดูเลยอะ
มีครับ
ยืนดูเราทำอะแล้วเราเก่งปะ
เก่งมาก
<laughs> คือถ้าจะเอาสะดวกนี่คือขอขอนั่งทำปลีกวิเวกคนเดียวก่อน
ใช่ครับ
นะ
เพราะส่วนใหญ่ก็จะทำไว้ก่อนเลย
เวลามายืนดูนี่กดดันเลย
กดดันมาก <chuckles> เหมือนแบบว่าเราต้องทำให้ถูกใจเขา
อ๋อ
แล้วส่วนมากก็จะมีเป็นวันตลาดนัดอะครับ
อืม
วันตลาดนัดนี่
เยอะเลย
ลูกค้าจะมาแล้วก็จะมารอ ยืนรอเลยเราก็ต้องแบบเร่งแข่งกับเวลา
ยืนรอ เรา <laughs> แล้วเรายังไงเรา
พอทำไว้ปุ๊บก็กลัวไม่สวยอีก
กลัวไม่สวย
ใช่ครับ
เราเราไม่บอกว่าไปไปเดินตลาดก่อนก็ได้ครับอะไรอย่างเงี้ย
บอก บอกไปแล้วครับ
บอกก็เขาก็ไม่ไป
เขาบอกว่าเดินมาหมดแล้ว <chuckles> ถามว่าพี่ซื้อ
<laughs> เดินหมดแล้ว
พี่จะซื้อของอะไรก่อนไหมครับ อ๋อ ไม่เป็นไรพี่ซื้อมาแล้ว <chuckles>
ก็ยืนกดดันกันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อ่าเสร็จยังครับ ครับอ่ะขอดูหน่อย <laughs> โอเค สวยงามมากครับ ทำยากไหมครับเนี่ย
ก็ยากเหมือนครับ
ยากเหมือนกัน
ถ้าคนไม่เป็นก็ยาก <chuckles>
<laughs> เมื่อกี้ก็ทำสดๆเลยเมื่อกี้นี้ใช้เวลาทำก็ไม่ไม่นานเท่าไหร่
ครับ
เมื่อกี้เห็นยืนทำอยู่
ครับ
นั่งทำอยู่ก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน
ใช่ครับ
สำหรับช่อนี้ก็คือรับปริญญา
ใช่ครับ
อืม ราคามีไหมฮะช่อช่อนี้
อันนี้สามร้อยครับ
สามร้อยก็คือได้ช่อนี้ไปเลย
ครับ ได้ไปเลย
ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะได้ในรูปแบบอื่นหรือว่าอยากจะได้สีสันอื่นเนี่ย ก็เขามาเติม
ใช่ครับ
ซึ่ง
ทางร้านเราก็มี
มีหลายแบบ
ดอกแซม มันคือดอกแซมมาเติมได้
เออ อืม ก็คือได้ได้มากกว่านี้
ครับ
นะครับผม ก็สอบถามนิดนึงฮะ คือเราเห็นคนในรุ่นเนี้ยวัยรุ่นคนอื่นๆเนี่ยเขาก็อาจจะไปทำอย่างอื่นกันเงี้ยหรือว่า เที่ยวเล่นอะไรประมาณนี้ เราเลือกที่จะทำเฝ้าร้านดอกไม้อย่างเงี้ย เรารู้สึกไง
ก็รู้สึกสบายใจอะครับ เพราะว่าอยาก อยากสร้างตัวแล้วตอนนี้
อืม
ยังไม่อยาก ไม่อยากเที่ยวแล้ว
ไม่อยากเที่ยวเมื่อก่อนเที่ยวไหม
เที่ยวครับ
เที่ยวเหมือนกัน <laughs> ที่นี่มีอะไรบ้างครับ นอกจากช่อรับปริญญา เห็นมีกระถางด้วยด้านหลัง
มีกระถางสำหรับแต่งบ้านครับ
อืม
แต่งไว้ตามมุมบ้าน
อืม
ตามโต๊ะทำงานโต๊ะกินข้าว
อืม อืม ได้หมด
ได้ครับ
ชมร้านเห็นเมื่อกี้ถ่ายมีมีมีป้ายติดด้วยว่าถ่ายรูปได้ คนมาถ่ายรูปที่นี่เยอะไหม
เยอะครับ
เยอะ ถ่ายรูปแล้วไม่ได้ซื้อมีไหม
มีครับ
มี
บางคนแบบมานั่งถ่าย นั่งถ่ายนั่งอะไรกันเลย
อ่า
ขัดสมาธิถ่ายกันเลย
อ่า ก็ที่นี่ก็ให้ถ่าย
ให้ถ่าย
ก็เหมือนกับว่า เข้ามาดูก็ได้ เข้ามาดูก่อนถ้ายังไม่ซื้อหรือเข้ามาถ่ายรูปก็ได้
ครับ
เราก็ยินดีต้อนรับ
ครับยินดีครับ
ใช่ไหม โอเคครับสำหรับร้านปิยากรนี้นะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาซื้อ อยากจะเข้ามาชมร้าน หรืออยากจะมาถ่ายรูปก็ได้
ครับ
ร้านอยู่ตรงไหน
อยู่ตลาดนัดเรือบินครับ
อ่า
ติดติดกับตลาดบางปลา
อืม
ทางเข้าวัดบางฉลงครับ
อืม
เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ครับ
อืม อยู่ร้านทุกวัน
ทุกวันครับ
นะครับผมร้านเปิดกี่โมง
ประมาณ สี่ห้า โมงเช้าอะครับ
สี่ห้าโมงเช้า
ครับ
ก็คือสี่ห้าโมงเช้าเปิดแล้ว
เปิดแล้วครับ
เราเรามาเฝ้าที่ประจำเลย
ประจำครับ ทุกวันครับ
ก็มาก็จะเจอ
ครับ
เจอคุณเอกนี่แหละ <laughs> อยู่ที่ร้านนี้
ครับ หน้าเดิมๆเลยครับ
หน้าเดิมๆ <laughs> ก็ปิดปิดกี่โมงครับ
ปิดสองทุ่มครับ วันธรรมดา
อืม
ถ้าวันพุธกับเสาร์อาทิตย์นี่ปิดสี่ทุ่มครับ
โอ้สี่ทุ่มเลย
มีตลาดนัด
อ๋อถ้าเกิดมีตลาดนัดเราก็ปิดอาจจะดึกหน่อย
ครับ
นะครับผมก็แวะเวียนมาได้
ครับ
จะมาซื้อมาชมหรือว่า
มาถ่ายรูปก็ได้ครับ
มาถ่ายรูปก็ได้เออนะ
ครับ
อันนี้พ่อค้ายืนยันแล้วถ่ายรูปได้นะครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอกนะครับผม
<chuckles> ครับ
ที่มาร่วมที่ให้ทางรายการยุทธการยุทธการกินมาถ่ายทำที่ร้านปิยากรในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณมากครับครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจนะครับผมซึ่งวันนี้แขกรับเชิญนั้นก็คือเป็นเด็กหนุ่มนะครับผมซึ่งมีความตั้งใจที่จะทำมาหากินนะครับผม
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ตั้งใจที่จะสร้างตัว
ครับ
จากแต่ก่อนนี้ก็เที่ยวเหมือนกัน
เที่ยวครับ
นะครับผม <laughs> นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับร้านปิยากรดอกไม้แห้งเกรด เอ นะครับผมที่ตลาดนัดเรือบินแห่งนี้วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ